สัมพันธ์กัน หนึ่งส่งผู้ร้ายข้ามแดน แลก ผู้ร้ายข้ามแดนกัน ถ้าเกิดมีผู้ต้องหาที่อยู่ในประเทศไทยเป็นคนฝรั่งเศสเอาไปแลกคนเหล่านี้มา ตำรวจฝรั่งเศสก็พร้อมที่จะทำการจับกุม นะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องยากหรอก นะครับแต่ก็ตามเราเห็นเจตนารมณ์เรื่องปลาหมอ นะครับกับปลานิลเนี่ย มันทำให้เห็นชัดเจนว่าเจตนารมณ์ของเขาเหล่านี้มีอคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องของการใส่ร้ายในหลวง กุเรื่องนะครับให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อีกแล้วของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลและกลุ่มที่เรียกว่าไฟเย็นที่หลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศส คืออะไรฮะสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะได้มีการโพสต์ข้อความ นะฮะ บอกว่าปลา นะครับ หมอคางดำนะฮะอ้างว่า เป็นปลาที่เป็นโครงการตามพระดำรินะซึ่งมีการเปิดข้อมูลตอกหน้าแก๊งล้มเจ้ากุเรื่องนำปลาหมอคางดำเพื่อพัฒนาพันธุ์ปลานิล นะครับซึ่งเป็นการยืนยันของนาย นิธิพัฒน์นะครับพันธุจิตดา นักธุรกิจ ฟาร์มปลาสวยงามได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ของตัวเองว่า อ่านเจอโพสต์ดังกล่าวทำนองว่าปลา หมอคางดำเป็นปลาที่นำเข้ามาเพื่อพัฒนา ปลาจิตรลดา ซึ่งมีการระบุด้วยว่าเป็นปลานิลจิตรลดารุ่นที่สามเนื่องจาก ในรายงานนั้นปลาจิตรลดารุ่นที่สามมีการพัฒนาจากสายพันธุ์หลายชนิด รวมถึงปลานิลจากประเทศกานา ก็เลยอยากจะเรียนให้ทราบว่าปลานิลสายพันธุ์จิตรลดารุ่นที่สามนั้น เป็นผลผลิตของการนำปลาที่ได้มาจากการพัฒนารูปแบบปลานิลเพื่อการบริโภค ซึ่งเป็นผลงานวิจัยที่ทำการทดลองกับหน่วยงานวิจัยนะครับในประเทศฟิลิปปินส์ โดยการผสมผสานชนิดปลานิลหลายหลายพันธุ์นะครับรวมทั้งสายพันธุ์จิตรลดารุ่นก่อนๆ จนได้ลูกขึ้นมาเรียกว่า จี ไอ เอฟ ที นะครับรุ่นที่ห้า และได้นำลูกปลา สายพันธุ์ผสมรูปแบบสายพันธุ์ที่พัฒนามาแล้วรุ่นนี้ จากหน่วยงานวิจัยดังกล่าวเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และ การวิจัยพัฒนาต่อเนื่องจนสามารถนำออกจำหน่ายจ่ายแจกให้กับเกษตรกร ในชื่อ รุ่น นิลจิตรลดารุ่นที่สาม ซึ่งแตกต่างจากปลา ชนิดใดๆชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นชนิดแท้ในกรณีนี้คือปลาหมอ คางดำ เข้ามาในประเทศแล้วหลุดลอดไปจนเกิดการ รุกรานนะครับดังที่เป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันนะครับเขาบอกว่าจึงขอ นำเสนอข้อเท็จจริงให้ทราบ เผื่อใคร จะคิดว่าต้นตอปัญหาเกิดจากโครงการปลานิลจิตรลดา นะครับโดยมีผู้นำเข้าข้อมูลเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่า นำเข้าปลาหมอคางดำเพื่อปรับปรุงพันธุ์ปลาจิตรลดาฟังดูแล้วเอ๊ะหรือเปล่า ปลานิลกับปลาหมอเนี่ย ชื่อมันไม่คล้ายกัน นะครับ มันคนละสายพันธุ์กันไหม นะฮะ ปลาหมอคางดำกับปลานิลชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็แตกต่างกัน นะฮะและคนคนละ genus กัน ผสมกันไม่ได้ ถ้า genus เดียวกัน ก็ต่างสปีชีส์ ผสมกันได้ลูกแต่ลูกเป็นหมัน นะครับถ้าสปีชีส์เดียวกันก็ต่างกันอีกผสมกันได้ลูกผสมการปรับปรุงพันธุ์จะใช้วิธีนี้ ความรู้ชีววิทยาม.ปลาย ซึ่งเดี๋ยวนี้ เห็นบางโรงเรียนสอนเรื่องนี้ในระดับประถมด้วยซ้ำไป ใครจะเชื่อเรื่องนี้เรียกควายยังสามารถ เรียกควายยังสงสารเลยครับ นะครับนายนิติพันธ์กล่าวตอบว่าคนเราถ้ามุ่งจะหาเรื่องกันแล้วก็สามารถ จับแพะ ชนแกะได้เสมอมีรายงานเพิ่มเติมว่าหนึ่งในผู้โพสต์ข้อมูลบิดเบือนเรื่องปลาหมอคางดำเพื่อหวังใส่ร้ายโจมตีสถาบันคือนายนิธิวัฒน์ วันศิริ ผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่หลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศส เจ้าของ เฟซบุ๊ก จอมไฟเย็น นะปฏิกษัตริย์นิยมได้โพสต์ข้อความปลานิลคางดำถูกนำมาพัฒนาสายพันธุ์ปลาจิตรลดา จนได้สายพันธุ์นะฮะจิตรลดาสาม สมศักดิ์เจียมธีรสกุลก็โพสต์ลักษณะเดียวกัน เรื่องนี้ง่ายๆเลย ปลาหมอ คางดำ กับปลานิลเนี่ยมันคนละสายพันธุ์กัน คนละสปีชีส์กัน นะครับ กลุ่มแก๊งล้มเจ้านะครับที่หลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศส ก็เอาเรื่องนี้มาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็มีการกล่าวหาเกิดขึ้น เชิงงานสังเคราะห์ พวกนี้โรคจิต นะครับปลาหมอ กับปลานิล มันก็คนละประเภทกัน ถ้าผสมพันธุ์กันขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเป็นหมัน นะครับไม่สามารถสร้างอันตรายให้กับ ภาวะของน้ำได้ แต่ ประเด็นที่น่าสนใจคือเจตนาของคนเหล่านี้เจตนาอะไร เจตนาของเขามีเจตนาเดียวฮะ ต้องการล้มล้างแล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับตามหลักคิดของคอมมิวนิสต์หลักคิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศสสังเกตว่าใครสนับสนุนคนเหล่านี้ ประเทศไหนสนับสนุนเขาก็จะหนีไปอยู่ในประเทศนั้นตอนนี้ทั้งสองคนนะ ก็อยู่ในประเทศฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์ นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนิธิวัฒน์นะ ก็อยู่ในประเทศฝรั่งเศสจริงๆแล้วการจับกุมผู้ต้องหาลักษณะอย่างนี้ ง่ายมากเลยนะ ผมได้เคยคุยกับเจ้าที่ ฝ่ายบริหารของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยจะให้การสนับสนุนกลุ่มผู้ลี้ภัย ที่มีความเห็น ทางการเมืองหรือมีปัญหากับ ผู้บริหารของประเทศตัวเอง นะครับเพราะ เป็นหลักการแบ่งแยกและปกครองประเทศ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าประเทศไหนมีความสัมพันธ์กันระหว่างประเทศเมื่อไทยกับฝรั่งเศสมีความสัมพันธ์กัน หนึ่งส่งผู้ร้ายข้ามแดน แลก ผู้ร้ายข้ามแดนกัน ถ้าเกิดมีผู้ต้องหาที่อยู่ในประเทศไทยเป็นคนฝรั่งเศสเอาไปแลกคนเหล่านี้มา ตำรวจฝรั่งเศสก็พร้อมที่จะทำการจับกุม นะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องยากหรอก นะครับแต่ก็ตามเราเห็นเจตนารมณ์เรื่องปลาหมอ นะครับกับปลานิลเนี่ย มันทำให้เห็นชัดเจนว่าเจตนารมณ์ของเขาเหล่านี้มีอคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชา ทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน